สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คนครับผม มื้อนี้ครับอยู่กับช่องคนบ้านนอก Channel คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องครับมา กิน ก้อยปลาขาวนาครับพี่น้อง เนาะครับเนาะหลังจากที่เราได้เอ่อ เล่นสงกรานต์นะครับ สงกรานต์มากันสองสามมื้อ บ่ค่อยมีเวลาบ้างนะครับลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เพราะนี้มื้อนี้ครับได้มีเวลาว่างนะครับก็เลย ได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ เมนูครับผม เมนูก็จะเป็น ก้อยปลาขาวนาเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดที่ บ่กินดิบนะครับเนาะ บ่กินดิบก็ บ่ เลื่อนผ่านครับผมเลื่อนผ่านได้เลยครับผม ขั้นตอนก็บ่ยุ่งยากครับพี่น้อง ก็ เอามา ตัดหัวขอดเกล็ดออกนะครับเอา ใส่เอาขี้มันออกเนาะพี่น้องเด้อ แล้วก็ล้างน้ำสะอาดสะอาดนะครับเนาะ แล้วก็เฮาก็ เอาเกลือ มาคั่นครับผมให้ ดับกลิ่นคาวครับ คั่นอยู่ประมาณจัก สามเทื่อนะครับเด้อ คั่นเกลือเพื่อดับกลิ่นคาวปลาครับ คั่นอยู่ประมาณสามรอบนะครับ เบิ่งตีล่ะครับพี่น้องปลาที่ ไปหามาครับ จักว่าสิเฮ็ดอิหยังดีครับสิเฮ็ดปลาแดกหรือว่าปลาส้มดีก็บ่ทันได้รู้ครับผม ย้านหลายได้เฮ็ดแต่ปลาแดกหลายๆครับผม พอถ้าเฮาคั่นเฮาล้างออกแล้วครับเฮาก็สิมาสับครับ สับให้มันละเอียดจักหน่อยนะครับเนาะ เพราะว่าลาบนี่ต้องให้มันละเอียดนะครับเด้อ เพราะว่าย้านมันมีก้างครับสับ ใส่กันหมดเลยครับทั้งตัวนั่นแหละ ย้านบ่ให้มันมีก้างเนาะครับเนาะ ผู้ปิ้งปลาก็ปิ้งไปครับปิ้งปลาขาว เบิ่งติล่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่นั่น ปิ้งฮ้อนๆกินกับตำบักหุ่งนี่ผมก็ว่าสุดเท่านั้นแล้วเนาะครับเนาะ จั่งซี้แหละ อีสานบ้านนอกของเฮา หาอยู่หากินง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ เว้าแล้วก็น้ำลายไหลแล้วล่ะหิวข้าวแล้วครับ <laughs> โอ้ยเนาะ เอาครับขั้นตอนต่อมาครับผมใส่เอ่อใส่เป็นน้ำบักเอ่อ น้ำมะกรูดนะครับเด้อเอาบักกูด หรือว่าบักหูดบ้านเฮานั่นแหละครับ ใส่ประมาณจักสามหน่วยสี่หน่วยครับผม เอามาผ่าครึ่งแล้วก็บีบเลยครับบีบเอาแต่น้ำมันครับผม บีบ พอดีบังเอิญบังเอิญ มีแต่บีบกับบีบ บ่ได้เอาในมันออกเลยบาดนี้ ต่อไปก็สิได้ เก็บในออกซะแล้วครับพี่น้อง มีแต่บีบอย่างเดียว ผัดลืมลืมว่าเอาในออก โอ้ สุดท้ายก็ได้มาเก็บในออกคือเก่า ว่าสิได้กินเร็วๆมันบ่แม่นซะแล้วพี่น้องเอ้ย ได้คุมเก็บใน เก็บในบักหูดนั่นแหละครับ เพราะว่าคันบ่เก็บออกมันก็สิ เอ่อ เวลากินมันก็สิขมเนาะครับเนาะ อืม เราก็เลยต้องเก็บออก ธรรมดาล่ะครับ อ่า กิน เฮ็ดไปนำกินบักสองซาวไปนำมันก็เลยหลงไปลืม ลืมแหน่จักหน่อย เอาเอา อืม บ่เป็นหยังครับ บ่ฟ้าวปานใดดอกมื้อนี้ คอยเก็บออกไปเด้อ เก็บออกครับ เก็บออก เพราะว่าถ้าบ่เก็บออกนี่มันสิขมครับผม เวลาเรายำถูก เอ่อ ในบักหูดนะครับ มันก็สิขม มันก็สิเสียรสชาตินะครับเนาะ พอถ้าเราเก็บออกเบิดแล้วนะครับเนาะ เราก็สิคั้นเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง คั้นให้เนื้อปลากับ เอ่อ น้ำบักหูดอะให้มันเข้ากันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกช็อตหนึ่งครับ คือว่าใส่น้ำมะกรูดนี่ครับ เพื่อลดกลิ่นคาว ลดกลิ่นปลาเนาะครับเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันครับผม อันนี้คือสูตรของคนบ้านนอกเองนี่แหละครับ ใส่บักนาว เอ้ย ใส่ ขอโทษครับผม ใส่บักกูดนะครับ ดับกลิ่นคาวอีกรอบนึงนะครับเนาะ คั้นจนมัน เอ่อ เข้ากันกับน้ำบักกูดนะครับเนาะ พอเราคั้นเรียบร้อยแล้ว เราก็สิมาบีบเด้อครับเด้อ บีบ มีแฮงเท่าใดบีบออกให้เบิดเลยครับผม บีบน้ำออกเด้อพี่น้องเด้อ บีบน้ำครับ บีบน้ำออก ถ้าบ่บีบออกนี่มันจะ เอ่อ ปรุงแล้วมันสิเป็น เอ่อ เป็นน้ำเด้อพี่น้อง มันสิบ่อร่อยนะครับเนาะ แต่ถ้าเราบีบน้ำออกแล้วนี่ เอ่อ มันสิเป็นผง มันสิน่ากินครับ พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ สูตรนี้บ่จำกัดครับผม เฮ็ดได้ เฮ็ดได้ครับ บีบ อ่า บีบ ถ้าผู้ใดมีแฮงเท่าใดก็บีบออกให้เบิดครับ เอ่อ เบิดเท่าใดแฮ่งแต่ดีครับ บีบน้ำออก ให้มันแห้งเลยครับ ให้มันเป็นผง พอดี เอ่อ พ่อใหญ่เพิ่นได้มดแดงมาพอดีครับผม จัดการคั้นใส่เลยครับ บัดนี้ได้มดแดงมาแล้วก็เอามาคั้นใส่กัน โอ้ย กว่าสิได้กินก็จะเป็นยากโพดเนาะ มดแดงก้อยแล้วก้อยอีกอยู่นะ <laughs> ก็มีแต่ก้อยพ่อใหญ่พุ่นล่ะวะ ผมก็ถ่ายแต่กล้องอย่างเดียวล่ะครับ <laughs> ให้พ่อใหญ่เป็นคนคั้นครับผม บ่สู้ครับ บ่สู้กับมดแดงนี่ พ่อใหญ่เพิ่นก็คั้นนี่ครับ คั้นจนว่ามันเข้ากันครับกับมดแดงนะครับเด้อบัดนี้ เอามดแดงเป็นตัวสมครับ หลังจากนั้นเราก็สิมาปรุงเครื่องซัวบัดนี้ บ่ยากครับปรุง ปรุงเครื่องก็เอาเครื่องลาบนี่แหละครับ เครื่องลาบเอ่อมีเอ่อ ใส่เอ่อพริกป่นนะครับเนาะตามชอบนะครับ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย ผู้ใดบ่เผ็ดก็ใส่น้อยเนาะครับ หลังจากนั้นเราก็ ต่อมาเอ่อเอ่อ ผงนัวครับผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย แต่ว่าผมก็ใส่หลายแล้วผมมักแซ่บเนาะครับเนาะ อืมข้าวคั่วครับผมข้าวคั่ว ตามชอบเลยครับเด้อ แนวนี้บ่มีสูตรครับผมบ่มีสูตรตายตัวครับผม ตามด้วยหอมครับ ใบมะกรูดจักหน่อย อืม แล้วก็เราก็ โคเลโคเลใส่กันนั่นแหละครับ ใส่ไปแล้วซิมไปพร้อม บ่พอหม้องใดแนวใดเราก็จั่งค่อยเติมเอา โอ้ผมก็ว่ามันสุดเท่านั้นแล้วคนไปคนมากินหอมกุ้มๆ อืมบ่แม่นสิหิวข้าวแล้วติบัดนี้ มดแดงก็ก้อยพอมดแดง โอ้ยเนาะ กินยากอีหลีว่าเมนูนี่แหม พอคนแล้วแล้วพ่อใหญ่ว่าเซาเถาะเซาเถาะเซาคนเถาะเอาซีมซีมซีมพะนะเพิ่นก็ว่าเอาซีมก็ซีมบัดนี้ เอาซีมเบิ่งเป็นจั่งใด อู้ อืมมึงสีหน้าแหม ยกมืออีกต่างหากแซ่บครับแซ่บ เบิ่งเอาติล่ะพี่น้องบัดนี้มาเด้อครับบัดนี้มากินข้าวนำกัน เอ่อก่อนสิกินข้าวพ่อใหญ่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอจักเบรกสักก่อนพะนะ <laughs> เอาเบรกก็เบรกซั่นดอก เออ เดี๋ยวพบเพิ่นเพิ่นก็เบรกพอกินข้าวแซ่บครับผม โอเคครับผมเอ่อก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะเอ่อซอยกดไลค์กดแชร์ ให้ให้ช่องคนบ้านนอกนะครับได้นำเสนอคลิปดีๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งต่อไป เอ่อก็บ่มีหยังมากมายนะครับเนาะอ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ